พอเดือนยี่มีผู้ถือหนังสือบอก ชาวด่านนอกนคราพระนาสัน ทั้งเหนือใต้ฝ่ายประจิมมาพร้อมกัน บังคมคันทูลเท้าเจ้าพารา ว่าบัดนี้ท้าวอุเทนเกณฑ์ทหาร เป็นสามด้านข้าศึก คึกหนักหนา พวกนายด่านบ้านนอกบอกเข้ามา แล้ววันทาทูลแถลงแจ้งคดีหนังสือบอกปากน้ำว่ากำปั่น สัก5,000พลชวากราศี มาทอดสู้อยู่ตรงท่าหน้าธานีห่างสัก40 เส้นพอเห็นกัน ข้างฝ่ายเหนือบอกว่าปัจจามิตรพวกฝรั่งอังกฤษกับมักกะสัน ล้วนขี่ม้า50,000เป็นผืนฉกรรจ์ เข้าบุกบันตีบ้านด่านลงมา อันโยธามาทางตะวันตก กระบวนบกแบกพื้นล้วนปืนพา มะได้อยู่สุลตันวิลันดาตีเข้ามาในด่านชานบุรีสมเด็จท้าวทศวงศ์ดำรงราชฟังอำมาตย์ทูลฉร้องให้มองสี จึงตัดสั่งทั้งสองเสนาบดีเร่งเตรียมกีธาพลสากลไกล ไปสามทัพเกณฑ์กองละ20,000ให้ถือปืนทวนทั่วทุกตัวไพร ไปลบลับทัพแขกให้แตกไป อย่าให้ไพรีบุกลุกเข้ามาที่ปากน้ำสำคัญอยู่แห่งหนึ่งเอาโซ่ขึงค่ายคูดูรักษา ให้ลากปืนป้อมฝรั่งขึ้นจังกาคอยยิงข้าศึกให้บรรลัยรานแล้วเกณฑ์ภายในเมืองขึ้นหน้าที่พวกมนตรีตรวจตาโยธาหารในตำแหน่งใครขาดราชการกูจะผานชีวันให้บรรลัย เสนารักษ์อภิวาทกรุงกษัตริย์มาเล่งรัดเรียกกันเสียงหวั่นไหว กันพร้อมเสร็จยกทัพขับกันไป คอยชิงชัยชาวชวามาราอยู่พวกรักษาหน้าที่สัก40,000ประจุปืนน้อยใหญ่ใส่ดินหู บ้างขึ้นป้อมล้อมวังนั่งประตู มีให้ผู้คนเข้า ละเล่าละลุม เที่ยวล้องเปล่าชาวอาณาประชาราษฎร์สั่งให้กวาดครอบครัวเข้ามั่วสุม ทั้งเหนือใต้ไผ่ฟ้ามาประชุม ตั้งชุมนุมแน่นไป ในกำแพง พวกผู้ดีมีทรัพย์และสิ่งของ เอาเงินทองใส่ถังเที่ยวฟังแฝง ทั้งเอมโอดโภชนาราคาแพง ทุกเขตแขวงธานีไม่มีสบาย ฝ่ายสุรางนางนาฏในราชฐาน แต่ทราบสารศึกใหญ่ก็ใจหาย หลวงแม่เจ้าเท้านางทั้งขรัวนาย เที่ยวยักย้ายข้าวของทำกล้องกรอย พระญาติวงพงษาคณาสนม ทุกหมู่กลมต้อมอุราทำหน้าจอย ไม่ผัดหน้าทาน้ำมันกันไหลลอย แต่เศร้าสร้อยโศกาทุกนารี บางพูดว่าฉันเองอกจะแตก กลัวแต่แขกเช่นเขาว่ากราศี มันจับได้จะไปฆ่าผ่าเอาดี ไปเขียนสีผ้ารายลูกตายจริง บรรดาเหล่าสาวสวรรค์ให้ขั้นคราม คิดไปตามวิสัยน้ำใจหญิง บ้างไปบอกเพื่อนรักที่พักพิง เราอย่าทิ้งกันหนอจนมรณา สงสารองค์นงรัก อัคเรศ แต่แจ้งเหตุให้วิโยคโศกหนักหนา รีบคำไลไปปราสาทราชธิดา เข้ากอดแก้วเกศราโศกาไร โอลูกน้อยกลอยจิตเจ้าแม่เอ๋ย กรรมเจ้าเคยสมสร้างแต่ปางใน กษัตริย์อื่นหมื่นแสนทุกแดนไต มาขอเจ้าเท้าก็ไม่เป็นไมตรี ทำจนให้อ้ายแขกที่แปลกชาติ มามุ่งมาดไม้ประโลมแม่โชมสี ไม่ให้ปันมันจะมาจะลาวี ชาวบุรีร้อนใจ ดังไฟกลาน แม่กลัวพระปิตุลงจะส่งเจ้า ไปให้เขาต่างประเทศเขตสถาน เช่นนั้นแน่แม่หมายจะวายปราณ แต่สงสารสายใจ จะไกลกัน กันแสงพลางต่างสะอึกสะอื้นให้ นางกำนันในใหญ่น้อยพลอยโศกสัน ทั้งองค์แก้วเกษราวิราวัน นางก้มกันแสงให้พิไลทูล ถึงสุดคิดปิตุลงจะส่งลูก จะไปผูกคอตายให้หายสูญ ไม่ขอพบคบแขกแปลกประยูน แล้วนางทูลเทวรำระกำใจ พระมารดอนสอนธิดาว่าเจ้าแม่ จงอยู่แต่ปรางปลาอย่าไปไหน มันสวดมนต์บนภาวนาไป ให้พ้นภัยพวกพาลชาญชะกัน แม่จะไปเฝ้าองค์พระทรงเดช ให้แจ้งเหตุทุกข์ร้อนให้ผ่อนพัน พางจุมพิษธิดาวิราวัน แล้วโศกสันเสด็จมายังสามี สงสารแก้วเกษราสุดาสมร ครั้งมารดอนจากห้องให้มองสี กลัวจะต้องตกไปแก่ภัยรี นางเข้าที่ไสยาโศการัย คิดคะนึงถึงพราหมณ์สามสวาทใจจะขาดเสียด้วยคิดพิสมัย ได้ตอบสารการรักปาจากใจ จะจำไกลเนตรน้องพอต้องกรรม พอรู้ข่าวข้าศึกจะนึกพลัน เพราะความมั่นไม่มีที่อุปถัมภ์จะหนีไปไม่สั่งมั่งสักคำ หรือจะจำคิดอ่านประการใด จึงเรียกสี่พี่เลี้ยงมาเคียงข้าง แล้วว่าพี่สี่นางทำไฉน แม้นสุดฤทธิ์ปิตุลงจะส่งไป น้องนี้ไม่ขออยู่จะสู้มวย ทั้งสี่นางต่างประโลมโชมชะเรา แม้นแม่เจ้าบอดวายจะตายด้วย ต่างครวญคำกำสดระทดระทวย ใครจะช่วยแม่ได้ก็ไม่มี จำจะไปไต่ถามเจ้าพราหมณ์น้อย ยังติดสอยคอยครวญอยู่สวนสี ซึ่งสาราวสวาทแสนทวี ประเดี๋ยวนี้จะคิดอ่านประการใด แต่ประตูผู้คนเขาค้นคว้า จะไปมาซ่อนเล่นเห็นไม่ได้ ว่าโฉมยงจะประสงค์สุมาไรให้ออกไปเป็นรับสั่งจึงบังควร พระบุตรีศรีสวัสดิ์จึงตรัสว่า กะนั้นพี่ศรีสุดาจงไปสวนและซักไซไต่ถามตามกระบวนให้ทีทวนด่วนมาอย่าช้าที ศรีสุดาดีใจเข้าในห้อง เปิดคันช่องส่องเสยเกสีวี แล้วผัดหน้าทาแป้งแต่งอินทรีย์ให้ทาสีถึกกระจาดแล้วนาดนวล บอกกับชายนายประตูผู้กำกับ บัดนี้รับสั่งใช้ ให้ไปสวนนางโฉมยงประสงค์ดอกลำดวนบอกว่าด่วนรีบลุดไปอุทยานพอเห็นหนอกษัตริย์สามพราหมณ์พี่เลี้ยง มายืนเคียงคอยท่าน่าสงสารจึงหยุดยั้งนางปนด บททมานไม่ว่าขานคอนพราหมณ์ทั้งสามคนแล้วเสแสร้งแจ้งข้อ หนอกษัตริย์ ถ้าคิดปัดเสียแล้วเห็นไม่เป็นผล บัดนี้ท้าวอุเทนเขาเกณฑ์พล มาประจนจะให้ทรง องค์ธิดาทูลกระหม่อมจอมกษัตริย์ต้องจัดทัพ ไปตั้งรับลบพุงยุ่งหนักหนา ถ้าเพียงพำจำส่งองค์พระงากัลยาหมายมันจะบานไล จึงใช้ข้ามาถามเป็นความลับ พระจะดับยุคเข็นเป็นไฉน แม้นสุดฤทธิ์สุดรู้ผู้ว่าใน จะบรรลัยเสียให้รับอาบประมาณ พระฟังข่าวพาวร้อนถอนสะอื้นแล้วกั้นกืนชลนาน่าสงสารจึงตอบคำศรีสุดายุพาพานแม้นเกิดการโกลาถึงธานีเท้าจะส่งองค์นางเหมือนอย่างว่า จะอาสาสู้ศึกไม่นึกนี้ถวายตัวเป็นทหารออกต้านตีให้โยธีทัพแขกแตกกระจาย ทั้งพวกพี่สี่คนไม่เข็ดคามจะสงครามชิงนางเหมือนอย่างไม้แม่นดวงเนเกสลาชีวาวายจะขอตายตามศาสตร์ที่ปฏิญาณ วันนี้เจ้าเอาข่าวมาบอกพี่เป็นไมตรีตราบเท่าเอาวสานฉะไหนพี่จะได้ทำราชการช่วยคิดอ่านเพชรทูลอย่าสูญใจ ศรีสุดาหน้าม้อยชะม้อยชะไม้ทำเอียงอายอ่อนคอแล้วพอให้ หน้าหัวเราะทั้งทุกข์สนุกใจ พระจะไปเป็นทหารสงสารจริง อันศึกเสือเนื้อตายมิใช่ง่ายไม่สบายเหมือนหนึ่งเที่ยวเกลียวผู้หญิง ถึงกาหาญชาญชัยจะไปจริงก็เหมือนมิ่งเยาวมานจะทานทัด ซึ่งโปรดไว้ใยเยื่อเมื่อตะกี้เหมือนมณีหรือจะผูกกับลูกปัด ไม่คู่เคียงเลียงเม็ดเพชรรัตน์อย่าแกล้งตัดแยบคายพี่ปลายเปยพะแย้มยิ้มพิมพัก พจนาถอย่าเพ้อขาดไมตรีเจ้าพี่เอ๋ยไม่เห็นลักหนักในน้ำใจเลยทั้งเยาะเย้ยย้อนว่าสารพัน ถึงผอมสูบรูปร่างเหมือนอย่างพี่ ถ้าต่อตีเลี้ยวแรงแข็งขยันทั้งสี่คนพลอื่นสักหมื่นพันจะห้ำหันเสียให้ยับลงกับมือ คันจะออกอาสาเหมือนว่ากล่าวก็กลัวเท้าจะไม่รับไม่นับถือจึงรอหลังฟังข่าวเขาเล่าลือถ้าเหลือมือศึกมาถึงธานี จะไปรับโฉมงามสามสวาทจากปราสาทมาสงวนในสวนสี แม้นสงครามตามมาจะราวีให้ไพรีย่อยยับอัปรา เจ้าเข้าไปในวังจงฟังข่าว ได้เรื่องราวรีบออกมาบอกนะ แล้วเด็ดดอกสุมารีให้ศรีสุดา นางคำนับรับบุปผาคลาไร ทั้งสามพามถามข่าวถึงคู่ชื่นสำราญรื่นหรือว่าน้องไม่ผ่องใส ศรีสุดาว่าข้าพเจ้าไม่เข้าใจ ว่าข้างในจะอยู่สุขหรือทุกข์ร้อนมีโสละจะสั่งไปมั่งหรือจะช่วยสื่อสุภสารสมานสมรนางพอตัดขัดเคืองชำเลืองคอนแล้วรีบร้อนกลับหลังเขาวังใน ถึงปรางทองย่องย่างเข้าข้างที่อัญชลีเล่าแจ้งทะแรงไข นอกษัตริย์ตัดสั่งมาอย่างไร ลำพันให้แจ้งจิตพระธิดา ฝ่ายพนุษบุตรีศรีสวัสดิ์รู้รหัสว่าพระคอยละห้อยหา คิดถึงองค์ทรงเดชให้เวทนาจะอาสาสงครามเพราะความรัก เมื่อรูปร่างองค์เอวก็อ่อนแอน ยังขืนแค้นคิดการจะหานหัก น่าสงสารผ่านฟ้าหนักหนานัก นางซบพักให้สะอื้นกลืนน้ำตา พระยอดรักรูปทองของน้องเอ๋ยกะไลเลยน้องจะได้ออกไปหา แม่บ้านเสียเมืองแตกแขกเข้ามาจะอุตส่าห์ไปให้พ้นประสบองค์ขอวายวางข้างบาทบททเรศพระปิ่นเกศกษัตริย์ชาติราชหงส์ ถึงชาตินี้มิได้อยู่เป็นคู่คงขอพบองค์ภูวนาถทุกชาติไป อันชายอื่นหมื่นแสนทั้งแผ่นภพ ไม่ขอคบขอคิด พิสมาหี นงคานคำรำพึงตาบึงตะไร ด้วยจิตใจอยู่ที่ศรีสุวรรณสี่พี่เรียงเคียงข้างบรรจทรแท่น ต่างก็แสนคำครวญถึงสวนควันข้ากับเจ้าเศร้าโศกเสมอกันไม่เว้นวันโหยให้อะไรราน จะกล่าวฝ่ายนายทัพอุเทนราชพบอำมาตย์ลมมาจักเข้าหักหานทั้งยิงแยงแทงฟันป่าจันบาน ไทยไม่ทานมือแขกก็แตกยับ พลชวามาทยูทั้งหมูหงิด ก็ต่างติดหักโหมเข้าโจมจับ ชาวบุรีหนีหลบไม่ลบลับ จนกองทัพโอบอ้อมเข้าล้อมเมือง สงสารท้าวทศวงศ์พงกษัตริย์ โสมนัสทุกตรอมจนพร้อมเรือง เสนาในภัยนายก็ตายเปลือง เห็นบ้านเมืองแม่นมันจะอันตรายนึกจะส่งองค์ธิดาให้ข้าศึก แล้วกลับนึกอดสู้ไม่รู้หายหวนมานะกษัตราปิชาชายถึงเป็นตายไว้ชื่อให้ลือชา จึงแต่งองค์ทรงขอขึ้นคอช้างพวกขุนนางแห่แหนไปแน่นนา เที่ยวตรวจไตรพ่ายพหลพลโยธาให้รักษาหน้าที่ที่เชิงเทินแม้นข้าศึกฮึกฮึกมาหักหานจะต่อตีนปีนสะพานขึ้นด้านใน หลอมตะกั่วขั่วทรายปลายลงไป ยิงปืนใหญ่แย้งรับให้ยับเยิน แล้วเกณฑ์ไพร่ในบุรีไว้40,000ช่วยค่ำคืนการขุก ช่วยค่ำคืนการขุกจะฉุกเฉินจะได้เพิ่มเติมคนบนเชิงเทิน เสด็จเดินข้างตรวจทุกหมวดมา